เออ ขึ้นแล้วครับ น้องแดงเลือดนกเมตรสี่สิบ ปลายทางที่โนนไทยครับผมโอ้ขึ้นแล้วฮะ ขึ้นแล้วครับ โอ้ขึ้นไปแล้วฮะ ขึ้นไปแล้ว ดูทิศทางลมก่อนฮะ ขึ้นไปแล้วโอ้โห ขึ้นไปแล้วครับ มีว่าวน้องวัดสีขาวอยู่ข้างบนหนึ่งตัว สุดปลายมือแล้วเนี่ย ขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหกลัวเดี๋ยวโดนเชือก โอ้โหเดี๋ยวมันเกี่ยวเชือก เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับไปก่อน ขอขยับไปทางนี้ก่อน ขยับมาทางขวาก่อน ขึ้นไปแล้วครับติดลมแล้วครับ ปลายทางคุณนนไทยครับผม เดี๋ยวได้ส่งมอบแน่นอนฮะชุดชุดนี้ลมมาแล้วครับ โอ้โหขึ้นไปแล้วครับ ไม่มีควงนะฮะ สู้ลมแรงได้นะตรงนี้ ขึ้นตรงดิ่งเลย โอ้ขึ้นตรงดิ่งเลย ขึ้นตรงดิ่งเลย ขึ้นตรงดิ่งเลย เดี๋ยวจะขอปล่อยเชือกก่อนนะ